ไปถึงถึง
ตามอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตาม
ตาน้อง เออ เปิดตัวแรง
ฉันถามคำเดียวทำเพื่อทำเพื่อ
ทำไม ฉันต้อนรับน้องสาวฉันเข้าสู่รายการ
อะไรกันละ
โอ้โห
บัน
บันเทิง
ขออีกรอบหนึ่ง
โอ้โห บันเทิง
แหม
รายการแบบบันเทิงบันเทิงที่จะเอาทุกเรื่องมาให้เออ
รายการยิ่งใหญ่ที่เขาเปิดตัวกันยิ่งใหญ่
ถูกต้องเอามาให้เธอโอ้โหในรายการนี้
เหนื่อยไหมถามหน่อย
เหนื่อยมาก
<laughs>
<laughs> ดีใจไหมถามใจ
พูดไม่ออก
นั่นแหละคุณผู้ชมตามนั้น
<laughs>
เนื้อเต้นเนื้อสั่นเป็นพิธีกรคู่
อ่ะคุณภาค
ตามคอนเซปต์รายการเราก็ต้องหาอะไรมานั่ง react recap กันตอนนี้ก็ต้อง cruella เออ
ออกเสียงผิด
อะไร
I am Cruella
ตับอะ cruella คุณผู้ชมจับตามองให้ดีนะคะคุณผู้ชม cruella ต้องมีผมครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว มาลงทุนมาลงทุนมาลงทุนเออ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 ขาวยังขาวแล้ว
เพราะเขาบอกว่า
ข่าวยัง อุ๊ย อุ๊ย แล้วเสื้อฉันน่ะ I am Cruella
อ่าอันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าวันนี้ก็ทนกระแสความแรงของเขาไม่ไหวเนาะ cruella สำลักนะคะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เด็กฉันเป็นคนมองโลกแตกต่างจากคนอื่น
อะไร
อันนี้คือ
เปิดมาหล่อนหยุดเลยเหรอ
หล่อนไม่มีปี่มีขลุ่ยว่า นี่นี่คือภาคไทย
นี่คือภาคไทยปกติหล่อนไม่ดูภาคไทยนี่
ฉันไม่ค่อยดูภาคไทย
ที่ฉันให้ดูภาคไทยพร้อมกับคุณผู้ชมวันนี้เพราะว่าดาราไทยเป็นคนภาคนั่นก็คือพี่คริส หอวัง
พี่คริส หอวังนี่คือภาคภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหม
ถูกต้องฉันก็เลยชวนหล่อนมาดูภาคไทยกันดีกว่า
ฉันก็เลยต้องอยู่ตั้งแต่สามวิแรกนี่ไง
<laughs> เราตกใจ
จะ <laughs> ตกใจ
อ่ะไปต่อ
แต่ไม่ใช่ทุกคนจะชื่นชม
อ่ะยังไง
ฉันนึกถึงเรื่องอะไรรู้ปะ
เรื่องอะไร
The Devil Wears Prada
เออ
นั่นเพราะฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกคน
มันดัดแปลงมาจากการ์ตูนไง
ใช่อีนั้นใช่ไหม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดัมเมเดียน
ดัมเมเชียน ดัมเมเชียน
ขอบคุณที่ทัก
มองตาเก่งมาก ก็คือเป็นการ์ตูนตอนเด็กๆที่เราดูกันแล้วก็ที่เราเคยเห็นคุณป้าในเรื่องอ่ะที่มันแบบอารมณ์ร้ายๆอารมณ์ร้ายๆคุณผู้ชมเออก็เลยแบบว่าดัดแปลงมาเป็นหนังเป็น
อ่าร้ายๆหน่อยเป็นตัวร้าย
live action ที่น่าจับตามองมากตอนนี้เอาไปต่อ
เพราะฉัน จะเป็นโรคจิต
เออเห็นปะ
ตะวันใหม่นำโอกาสใหม่ๆเข้ามา ฉันอยากประกาศว่าฉันคือใคร
ฉากนี้ฉากนี้ พลึบ
หยุด
น่ะ
โอ๊ยเอาแป้งออกจากหัวสักที
เนาะ ที่หยุดกับน้องพี่พายก็คือฉากที่เอ่อเอมมาสโตนหรือว่า cruella
cruella
จุดจุดไฟที่ชุด
เปลี่ยนชุด
เออ
คือด้วยความที่หนังเรื่องนี้ค่ะ มันดำเนินเรื่องเกี่ยวกับอาอาชีพแฟชั่นด้วยเนอะแล้วนางก็เป็นคนแบบว่าชอบการทำชุดมาก
ถูก ถูกต้อง
ทีนี้ชุดแต่ละชุดอะเขาบอกว่าออกแบบแบบสุดปัง สี่สิบ กว่าชุดนะเธอของเฉพาะของ cruella คนเดียวน่ะสี่สิบกว่าชุด
ในเรื่องเลยนะ ก็เขา ที่ฉันดูที่ฉันวิเคราะห์คือมันมีกลิ่นอายของแฟชั่นในยุค เจ็ดสิบ ด้วย
ใช่เป็น
ก็คือ
วิเวียน
ผสมเออผสมผสานกันมา
วิเวียนเวสต์วูด
เออแล้วก็จุดเด่นจุดเด่นของเรื่องนี้เลยก็คือเขาบอกภูมิหลังของตัวละครที่หลายคนที่ดูการ์ตูนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวละครของ cruella เนี่ยมันมีความเป็นมายังไงโดยที่เขาก็ทิ้งแง่คิดไว้ให้เชื่อมโยงกับการ์ตูนที่เราเคยดูกันด้วยเออ
มันมีความมันมีความอ้างอิงอยู่ด้วยเมื่อกี้มีเห็นหมาด้วยใช่ไหม
เออก็คือมี
เออ
ดาเมเชียน
น้องหมา
แต่เราพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้ต้องไปดูกันเอง
เออแต่ดูให้จบก่อนดูให้จบก่อน
เออ
ฉันคือผู้หญิงฟังฉันคำราม
นี่นี่ท่าขับรถ ท่าขับรถ ท่าขับรถแบบย่อคอฉันจำได้
ฟังฉันคำราม
แบบย่อ
คำรามสิ หลายๆฉากหลายๆซีนในเรื่องอ่ะพี่พาจะเห็นว่าเขาสอดแทรกความเป็นแฟชั่นแล้วก็การห้ำหั่นกันระหว่างระหว่างสงครามแฟชั่นบอกเลยว่าปังไม่ไหวมากเพราะว่า cruella เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วคุณผู้ชมเรื่องจอมขโมยซีนต่างๆแต่ถ้าเธอเธอยังไม่ดูใช่ไหม
อืม ยังไม่ได้ดู
ถ้าเธอไปดูเธอจะเห็นบางฉากไม่ใช่บางฉากหรอกเกือบทุกฉากที่นางปรากฏตัว
หยุด หยุด spoil
สั่งอีกแล้วอะ
อย่าเก่ง อย่าเก่ง
โอเคงั้นคุณผู้ชมไปดูเอง
โอเค
เออว่าเป็นยังไงเออ
เสียงพี่คริส
อ่ะ
ในการพากย์ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ฉันมองว่า เป็นเสียงที่ไม่ได้แย่
เออ
แต่ถามว่าให้ feel เอมมาสโตนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมดิฉันรู้สึกว่าสักประมาณ หกสิบ เพราะว่ายังไม่มีความเสียงพี่คริสเขาจะมีความเป็นแบบออกเป็นโทนแบบว่าแหลมๆกว่าหน่อยอ่ะเธอเข้าใจปะแล้วเสียงเอมม่าก็จะมีความแหบความเสน่ห์ฉันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดให้เลือกดูฉันก็อาจจะแบบยังไม่อินกับพากย์ไทยแต่ก็แต่คือรู้สึกว่าการเป็นเป็นการพากย์ครั้งแรกที่ไม่ได้แย่
เออ เออเออเออ เออ เออเออ เออแต่คุณผู้ชมพี่พายพี่ในฐานะคนดูแล้วคือรู้สึกว่าทำไมดูหนังเรื่องนี้แล้วอะมันคิดถึงหน้าพี่คริสตลอดเลย
คือไม่ใช่เอมม่าแล้วหรอ
เธอคือหน้าพี่คริสหอวังลอยมาตลอดเวลา
ถือว่า
ฟังไม่ไหว
อยากดูเพราะว่าฉันยังไม่ได้ดู
เออฉันดูแล้วฉันรีบดูเลย
นี่เป็นคนชื่นชอบด้านแฟชั่น
อืมอืมอืม
ใช่ ชอบดูแบบ The Devil Wears Prada ชอบดู Shoppingaholic
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยรู้สึกว่า หนังแนวเนี้ยมันมันมันค่อนข้างถูกจริตจักาก็ถือว่าพี่คริสทำออกมาได้เอ่ออยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ไม่เสียไม่เสียหาย
เออ
เอออยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
ความตั้งใจเนี่ยให้ให้เต็มไปเลย อ่ะ หลังจากฮอลลีวูดพี่พาย เราก็ข้ามมาสู่ย่าน
บางเขนค่ะ
โอ้โห ข้ามไกลมาก
ไปสู่ค่าย อาร์ เอส นะคะวันนี้คุณธัญญ่า
เออ
อาร์สยามให้เกียรติมาเปิดใจกับคมชัดลึกเป็นที่แรกหลังจากที่ได้ออกเพลงใหม่ล่าสุดออกมา เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณธัญญ่า อาร์สยามแบบเต็มๆกันเลยค่ะ
ฟังจ้า
คนบ่ดีเพลงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะเพลงนี้
เพลงนี้ก็เกิดจากแบบอยากทำเฉยๆค่ะอยากทำแบบเหมือนเราแบบขาดการออกเพลงใหม่ไปนานมากก็เลยอยากแบบว่าร้องเพลงอยากมีผลงานให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็เหมือนเป็นความชอบของเราที่เราได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างเพลงคนบ่ดีเนี่ย mood and tone ของเพลงมันเป็นแบบไหนบ้างคะ
เป็นโทนเศร้าอะค่ะ เป็นแบบเป็นเศร้าแบบเศร้ามากแล้วก็เหมือนเป็นฟีลแบบเราอวยพรให้คนรักของเราเนี่ยมีความสุขกับกับคนนั้นที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบยังยังดีไม่พอเดี๋ยวเราขอแบบเสียใจอยู่ตรงนี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมเห็นว่าเพลงนี้ลงทุนเองด้วย
ใช่ค่ะลงลงทุนเองมาสักพักใหญ่เพลงแล้วแล้วทีเนี้ย
อืม อืม
เพลงนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อขอเบาทุนลงนิดนึงเพราะว่าการที่เราแบบลงทุนเยอะมันทำให้เราคาดหวังเยอะมากแล้วก็มันก็อกหักอกหักกับการปล่อยเพลงมาตลอดเลยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันไม่ใช่ความสุขในการทำแล้วอ่ะก็เลยก็เลยคิดว่ารอแบบรอรอรอจังหวะคือหนูจะไม่ทำเพลงแล้วก็เลยเนี่ยแต่พอมันนานไปอ่ะมันบังคับตัวเองไม่ได้ค่ะว่าแบบเฮ้ยเราเราต้องทำแล้วนะเพราะเราไม่มีเพลงใหม่เลยเราอยากทำงาน
อืม อืม อืม
อยากออกกองอยากถ่าย เอ็ม วี อยากเล่นอยากแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยต้องทำแต่ว่าเราต้องใช้งบในจำนวนที่แบบน้อยนิดนึงจะได้ไม่ต้องแบบคาดหวังเยอะแล้วก็พยายามทำให้งานที่เราอยากทำเนี่ยเป็นความสุขของเราแบบจริงๆแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังจนแบบถ้าเกิดมันไม่ได้แล้วต้องมานั่งเสียใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมเรียกว่าการลงทุนอันนี้สวนกระแสกับโควิดไหมคะเพราะบางคนเนี่ยโควิดก็จะไม่กล้าลงทุนอะไรแต่เราแบบเลือกที่จะทำเพลงในช่วงนี้
ถามว่าสวนกระแสไหมก็ก็สวนค่ะแต่พอมันยิ่งว่างแล้วมันยิ่งฟุ้งซ่านนะคะมันยิ่งอยากทำแล้วก็มันมีเพลงอยู่ในมืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำดีกว่าแล้วก็ให้ลงทุนให้น้อยที่สุดแล้วก็ขอบคุณแบบ
อืม อืม
ทีมงานทุกคนเลยค่ะที่แบบว่าช่วยกันช่วยกันทำแบบหมายถึงแบบเงินน้อยอ่ะเออแต่ก็ช่วยกันทำแบบว่าเต็มที่ค่ะเหมือนมาช่วยหนูจริงๆ
อืม อืมอย่างเพลงนี้เห็นว่าพระเอก เอ็ม วี เป็นพี่เนเงินด้วย มาร่วมงานกันได้ยังไงคะเพลงนี้
ใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบเราแบบสนิทกันนะคะ แล้วก็เหมือนไปบ้านเขาไปเล่นบ้านเขาไม่เล่นบ้านหนูอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเหมือนแบบสนิทกันอ่ะก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็เลยแบบว่าช่วยกันค่ะ
อืม
ก็ขอให้พี่เขามาช่วยเพราะว่าตอนแรกจะซิงเดี่ยวเฉยๆ
อืม อืม
นี่ก็เลยว่าเออพี่ไปโผล่ใน เอ็ม วี หน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
มาช่วยค่ะ
กลัวคนมองไว้ว่าเราจะเอาข่าวที่เคยแบบมีดราม่าด้วยกันเรื่องแบบภาพหลุดเอามา สร้างกระแสให้กับเพลงใหม่ของเรา
อืมไม่ค่ะ เพราะว่าแบบมันมันเคลียร์ทุกอย่างแล้ว
อืม
แล้วก็เอ่อทางแฟนคลับของพี่เนกับแฟนคลับของครูเบียร์ที่เขาแบบจิ้นกันอยู่ตอนนี้คือเขาก็รู้แล้วว่าหนูเป็นใครอะไรเงี้ย คือหนูก็ค่อนข้างที่จะแบบเปิดเผยเวลาหนูไป เวลาหนูอะไรคือส่วนมากแฟนคลับเขาก็จะแบบมีอยู่ช่วงนึงเรียกหนูว่ากำนันเรียกหนูว่าผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเป็น
อืม อ่าทำไมถึงเรียกกำนัน
เป็นความหวังของหมู่บ้านนะที่แบบเอออยากดูไลฟ์สดหนูว่าอยากเห็นเขาอยู่ด้วยกัน
อ่า
อยากแบบอยากดูคลิป TikTok จากหนูอะไรอย่างเงี้ย คือแฟนคลับเขาค่อนข้าง happy กับหนูแล้ว หนูก็เลยไม่ได้ไม่ได้ห่วงประเด็นดราม่าตรงนั้น เพราะว่าอย่างน้อยเออถ้ามีใครดราม่าเราก็มี
อืม
back เป็นแฟนคลับพี่เนกับครูเบียร์
อืม <laughs> อย่างถ้ามีคนมองว่าเราสร้างกระแสเนี่ยเราเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็ จริงๆอ่ะการปล่อยเพลงอ่ะมันก็ต้องมีการปล่อยรูปนู่นนี่นั่นอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
อืม
ปล่อยรูปแบบหมายถึงว่ารูปใน เอ็ม วี นะไม่ใช่รูปเก่าๆนะเออ
ค่ะ
ก็คือแบบหนูหนูก็คิดนะ แต่มันก็เป็นการปั่นปั่นเพลงจริงๆอะค่ะว่าแบบเออเล่นกับใครอะไรเงี้ยเราก็อยากบอกคนว่าเราเล่นกับใครอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เป็นเป็นเรื่องปกติ
อืม
อ่ะเป็นยังไงพี่พายกับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ของน้องธัญญา
สวยขึ้น
เออเซ็กซี่ขึ้น
ดี
เออตามนั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
ก็รอรอฟังเพลงเนอะ
ถูกต้องเราฟังเพลงละกันนะคะโอเคต่อไปช่วงที่สามพี่พายมีอะไรมามอบให้วันนี้
โอเค วันนี้ช่วงต้นเราพูดถึง cruella พูดถึง fashionista พูดถึงความแบบ
เออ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 
ความแบบ
ความรวยความหรูหราเออ
รวยความหรูของชุดไปแล้ว ชุดก็ต้องคู่กับเครื่องประดับเอ้ยประดับ
ประดับ เออ
ขอบคุณค่ะ เอามาเลยค่ะ
นี่อัญเชิญมาแล้วทัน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 อุ้ยดูถูกมากดูถูกมากอีโปรดิวเซอร์ดูถูกมากบอกพักเครื่อง
ฉันก็เลยเผลอกราบแล้ว
ไม่ให้เกียรติ
ร้ายนะคะ อย่าเก่ง
อ่า
โอ๊ย
ยังไงคะสัตตาสัตตา
ตาบอด โอ๊ย ตาบอด
คุณผู้ชมที่พี่พายตาบอดเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพชรที่เขาใช้เนี่ยเป็นเพชรเกรด ซี แซด ก็คือเทียบกับเพชรจริงนี่คือแยกไม่ออกนะ
อันนี้เป็นอะไรต่างหูเหรอ
เป็นต่างหูแหวนแล้วก็เป็นสร้อยเป็นจี้
โอ้ย ขอดูได้ปะ
ดูได้ตัวเรือนก็คือเป็นเงินแท้อ่ะให้พี่พายดูคุณผู้ชมดูไปพร้อมกับพี่พายนะคะว่าตัวเรือนเนี่ยเป็นเงินแท้ ส่วนตัวเพชรเนี่ยเป็นเกรด ซี แซด คุณภาพเลย แล้วก็เป็นเพชรเกรด ห้า เอ ด้วย คุณผู้ชมน้องสาวดิฉันกำลังงุ่นงวยงง ไม่ใช่งุ่นงวยงงกำลังง่วนกับเครื่องเพชรเครื่องเงินฝังเพชร
อย่าพูดผิดชนะ
เออ
อย่าพูดผิดชนะ
เครื่องเงินฝังเพชรในวันนี้ที่เรานำมาแนะนำคุณผู้ชมกันสำหรับใครที่กำลังหาของขวัญในโอกาสพิเศษเนาะก็ใช้เครื่องเงินฝังเพชรของ Jewelry Villa ได้ โดยที่เนี่ยเขาใช้เพชร ซี แซด นะคะ เกรด ห้า เอ เลยทีเดียวก็จะมีจำนวนกะลัดให้เลือกเลย ถ้าเกิดเข้าไปใน ไอ จี ของเขาพี่พาย เขาบอกว่าดูไม่ออกเลยว่าเป็นเกรด ซี แซด ท่านมองด้วยตาเปล่า ถ้าไม่ได้มีเครื่องตรวจเครื่องตรวจอะไรเธอ แถมราคาสบายกระเป๋าด้วย แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของนิกเกิลเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
นิกเกิลคือ
คืออะไรไปหาเอาเอง เขาบอกมาอย่าถามเยอะ อยากเก่ง
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผู้คนผู้คนทางบ้านสะดุ้งโหยงตัวโยน
เสียงดัง เอออ่ะติดต่อ ใครที่ต้องการของขวัญแบบที่เราสองคนถืออยู่นี้เนาะก็ไปติดตามกันได้เขามีส่วนลดส่วนลดพี่พาย
โอเค
อ่ะ
ใครที่สนใจไปสั่งซื้อกันโน
ได้ที่ Jewelry Villa จ้า
สวยมาก confirm ด้วยตาของดิฉันเองลูกตาสองข้าง
ถูกต้องอ่ะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้สำหรับรายการโอ้โหบันเทิงพี่พายโอ้โหมะ
โอ้โหบันเทิงมาก
เออบันเทิงมาก
ประทับจิตประทับใจ
เออ
เพราะว่าเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนชอบฟังเพลงลูกทุ่งด้วย make sense ปะ
ก็ดี
<laughs>
เออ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 
โน
เออ
ได้ครบเลย
ถูกต้องก็เดี๋ยวเทปหน้าก็มาติดตามกันว่าภาคกับพี่พายจะนำความบันเทิงอะไรมาให้ทุกคนได้โอ้โหกันอีก
แล้วเทปหน้าเราจะสกปรกแบบนี้หรือเปล่า
ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละเพราะเธอก็สกปรกอยู่แล้ว
เทปหน้านะคะอาจจะมีแค่ดิฉันคนเดียวเพราะดิฉันอาจจะเลื่อยขาเก้าอี้คนแถวนี้ออกไปแล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันโดดเลยอ่ะพบกับรายการของเราได้ทุกวันไหนครับพี่พาย
ทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์เวลาเท่าไหร่คะ
สี่ทุ่มตรงค่ะแล้วเดี๋ยวมาเมาท์มอยกันก่อนนอนเนาะ
ใช่ทางเพจคมชัดลึกนะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ของคมชัดลึกค่ะอย่าลืมมาเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ
ถูกต้องวันนี้พากับพี่พายไปแล้วจ้า
บ๊ายบายโอ้โห
โอ้โห บันเทิ
บันเทิง
ง
เริงรม